โอเคเอาละครับทุกท่านครับ วันนี้ปอนพาคุณผู้ชม ไปดูที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเนื้อที่สัก2งานที่ตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาดีกว่าครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใด ไม่รู้เส้นทางเลยนะครับ ก็นี่ครับเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็มุ่งหน้ามาผ่านสระบุรีนะครับแล้วก็ ผ่านมาเรื่อยๆเลยครับนะด้วยถนนมิตรภาพ หมายเลข2นี่เองนะครับซึ่ง ผ่านปากช่องนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นเขาใหญ่คุณผู้ชมเห็น ทางหลวงหมายเลข6ไหมครับหรือ M6 เนี่ยนะครับอันนี้คือมอเตอร์เวย์แล้วนะคุณผู้ชมใกล้จะได้ใช้แล้วครับนะส่วนเส้นทางปกติก็นี่ครับนะ มันจะขยายมาเรื่อยๆเนาะ นี่ก่อนจะเข้าโคราชครับเราจะเจอตำบลโคกกรวดก่อนคุณผู้ชมครับนะแล้วก็จะมีตรงนี้คือวงแหวนรอบเมืองนะครับสามารถแยก ขึ้นไปทางทิศเหนือก็ได้ทิศใต้ก็ได้นะครับไปบุรีรัมย์ชัยภูมิก็ฝั่งนี้นะ ทีนี้มิตรภาพเนี่ยถ้าคุณผู้ชมท่านใดเคยผ่านมานะครับก็ ก่อนเข้าตัวเมืองโคราชนะครับก็จะมีจุดสังเกตไม่ยากเลยนะครับซ้ายมือตรงนี้ นะครับก็คือ นี่ครับคุณผู้ชมตรงนี้จะมีสะพานยูเทิร์นนิดนึงนะครับแล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ AIS Call Center นะครับ แล้วที่ดินแปลงนี้ก็จะเข้าซอยนี้เองคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ ตรงข้ามกันเลยเยื้องๆนะครับ เข้าซอยนี้นะร้านรถทิพย์เข้าที่ดินแปลงนี้นะครับพอจะทราบพิกัดคร่าวๆแล้วเดี๋ยวปอนจะพาคุณผู้ชมขับรถมาจากทางตัวเมืองโคราชครับมาดูสภาพถนน การจราจรจริงนะครับก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับแล้วเราไปชมที่ดินพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับเชิญครับ ครับก็ทุกท่านครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณหน้าโรงพยาบาล เทพรัตน์นครราชสีมานะครับแล้วก็จะมีเซเว่นอยู่ด้านหน้า นะ นี่ตรงนี้จะเป็นค่อนข้าง center ของตำบลโคกกรวดนะครับโรงพยาบาลเทพรัตน์นี้จะมีพื้นที่ติดกันกับทางเทศบาลตำบลโคกกรวดพอดีเลยนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับท่านใดที่เคยเดินทางมา โคราชอยู่แล้วนะครับซ้ายมือฝั่งนู้นก็คือปั๊มปตท.ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชม ถนนเส้นนี้จะเป็นถนน ขาเข้ากรุงเทพนะครับตำบลโคกกรวดจะเป็น ตำบลแรกของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าดูจากแผนที่ข้างต้นนะครับ เพราะฉะนั้น หากเลย ช่วงสะพานเกือกม้าไปแล้วก็จะเป็นพื้นที่ติดกันกับ อำเภอสูงเนินนะครับส่วน ปีกขวาจะมีซอยแยกไปอำเภอขามทะเลสอซึ่งแน่นอนนะครับตรงนั้นจะมี มอเตอร์เวย์นะครับ แล้วก็วงแหวนรอบเมืองนะครับซึ่งสะดวกสบายมากๆแล้วปัจจุบันนะ แล้วก็ จากจุดนี้นะครับจากจุดนี้หน้าโรงพยาบาลเทพรัตน์เมื่อสักครู่นะครับเข้าไปสู่ที่ดินแปลงนี้ที่ปอนจะพาไปชมเนี่ย ระยะทางประมาณ 2.4 กิโลเมตรนะครับผมก็เส้นทางเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชม พอเราเดินทางมาอีกนิดนึงนะครับจุดสังเกตนะครับซ้ายมือก็คือ โรงงานนะครับ ราชสีมาผลิตเหล็กนะครับผม เป็นโรงงานใหญ่มากๆเป็นโรงงานเก่าแก่นะครับผลิตเหล็กเส้นแล้วก็ตะปูอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นน่าสังเกตนะครับขวามือฝั่งตรงข้าม ก็คืออาคาร AIS นั่นเองเพราะฉะนั้นซอยจะอยู่ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมนะปากทางเขียนว่า โรงแรมโคกวดรีสอร์ทนะ นี่เข้าซอยนี้ครับ จากจุดนี้ไปถึงที่ดินแปลงที่ปอนจะพาไป1 กิโลเมตรเท่านั้นครับคุณผู้ชมนะก็เป็น ทำเลเป็นโซนที่ค่อนข้างเงียบสงบนะครับน่าพักผ่อนน่าสร้างที่อยู่อาศัยมากๆและตอนนี้เริ่มมี คนเข้าไปสร้างบ้านอยู่กัน เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยครับซอยนี้นะ น่าอยู่ครับไปครับไปอีกนิดเดียวก็ถึงที่ดินละ เชิญครับ มาถึงแล้วครับทุกคนครับ นะ พอเราหลุดจากโค้งด้านหน้านะครับมานิดนึงตรงนี้จะมีบ้านคนนะครับสังเกตไม่ยากครับหลังคาสีแดงๆนะแล้วก็ ซอยด้านหลังนะครับถูกแบ่งเป็นถนนสาธารณประโยชน์หมดแล้วเพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงนี้นะนี่คือ แปลงสองงานที่ปอนจะนำเสนอคุณผู้ชมวันนี้นะครับนี่ ก็จากเสาต้นนี้นะครับตรงนี้ทางเข้าเห็นเชือกปอไหมฮะนะ จากเชือกปอนี้นะแล้วก็หน้ากว้างมาถึงตรงนี้มุมนี้นะครับรั้วรอบขอบชิด ก่อนต้นมันสำปะหลังเนี่ย เขาจะมีหน้ากว้างนะครับ17 เมตรบวกลบนิดหน่อยนะแล้วก็ลึกลงไป นะครับประมาณ50 เมตรเลย นะครับ ก็ถนนตรงนี้ก็จะกว้างๆเลยประมาณ8 เมตรนะครับ แล้วก็เสาไฟฟ้านะครับถึงแล้วนะครับดึงไฟมาได้เลยนะครับผม เหมาะครับที่ดินแปลงนี้2งานพอดีเป๊ะ นะครับผมถูกแบ่งแยกไว้แล้วแล้วก็แบ่งขาย นะแปลงนี้ก็เป็น ที่ดินที่มีราคาฮอตเช่นกันนะครับเป็นราคาด่วนๆนะครับแล้วก็ราคาดีมากๆสำหรับโซน นะฮะ อำเภอเมืองแบบนี้นะครับใกล้ตลาด นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบครันเลยนะ เหมาะเลยครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ด้านหลัง โซนหลังต้นไม้ใหญ่ๆนี้นะครับเขาจัดสรรที่ดินก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เริ่มมีคนที่ซื้อไว้ผ่อนที่ดินแล้วก็มาปลูกบ้านละเริ่มมีคนทยอยมาอยู่แล้วมีเพื่อนบ้านนะครับแล้วเข้าไปข้างในก็จะมีบ้านมีชุมชนนะครับเป็นทั้งชาว ปลูกมันสำปะหลังก็ดีนะครับปลูกข้าวโพดแล้วก็เลี้ยงวัวนะครับแน่ สูงด้วยคุณผู้ชมครับที่นี่ไม่เคยมีข่าวน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับ สูงแล้วก็เหมาะเลยนะครับ ต้นหมากต้นไม้ก็เยอะอยู่นะครับอากาศโฟลว์เลยนะครับ เงียบสงบส่วนตัวแล้วก็ ต้องเรียนว่า ไม่มีมลพิษนะครับถึงแม้ว่าจะมีโรงงานใหญ่อยู่ด้านหน้านะโรงงานนี้ไม่เคยปล่อยมลพิษนะครับผม แล้วก็กำลังการผลิตของเขาก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับเท่าที่สังเกตเท่าที่เห็นมานะ อันนี้ปอนพาทุกท่านเดินมา สุดแปลงนะครับรั้วรอบขอบชิดครับนะ ก็ ขึ้นบ้านนะครับ หรือจะแบ่งนะครับทำรีสอร์ทปลูกต้นไม้หรือว่า ทำบ้านสวนสบายมากเลยคุณผู้ชมครับ ถ้าน้ำประปาก็ ดึงมาใช้ได้ครับดึงจากเพื่อนบ้านมาได้เลยเดี๋ยวคุยให้นะครับอันนี้เขายินดีแล้วนะครับปอนสอบถามไว้แล้วนะหรือไม่เพียงพอจริงๆก็เจาะน้ำบาดาลนะครับเพิ่มเติมได้ถ้าจะทำบ้านสวนนะ ปกติเลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับด้านหลังจะมีถนนสาธารณประโยชน์เลยนะคุณผู้ชมครับนะ ถูกแบ่งไว้หมดแล้วนะเดี๋ยวปอนโชว์รูปแปลง ให้ชมอีกที ก็นะครับขออนุญาตนำเสนอทุกคนเลยนะครับ งานละ 600,000 บาทนะครับก็เหมายกแปลง2งานนะครับโฉนดจะเป็น2ผืนนะล็อกซ้ายกับล็อกขวานะครับก็ 1,200,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะ สะดวกก็ลงพื้นที่มาชมเลยครับ ไม่แพงเลยสำหรับแปลงนี้นะครับ จริงๆก็เป็นของญาติพี่น้องปอนเองด้วยแหละแปลงนี้นะก็ เห็นบอกต้องใช้เงินแล้วนะครับก็เลย พี่ปอนช่วยดูแลให้หน่อยนะครับช่วยบอกต่อให้หน่อยงั้นก็โอเคถ้าราคาเธอ ไปต่อได้ก็จะนำเสนอให้นะครับเขาก็ปรับจูนราคาลงมาซึ่งปอนดูแล้วก็เหมาะสมทีเดียวนะครับในโซนนี้นะเหมาะเลยครับคุณผู้ชม ปลายฝนต้นหนาวครับนะหมดฝนแล้วนะตอนนี้ลมกำลังโปรแล้ว นะก็สะดวกสบายครับนะไม่มีอะไรมากสำหรับที่ดิน2งานนะครับยกแปลงก็1,200,000 บาท นะแล้วก็ของ ญาติพี่น้องนะครับแปลงถัดไปก็เพิ่งโอนกันเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเองเพราะฉะนั้น นะครับที่ดินในโซนนี้ถ้าจับต้องได้ ก็แนะนำครับอยากให้รีบมาชมกันนะครับที่นี่ถ้าเกิดเป็นถนนลาดยางหรือคอนกรีตไปแล้วนะครับเดี๋ยวงบประมาณมาแน่นอนยังไงก็ต้องมานะครับชุมชนมาแล้ว เพราะฉะนั้นราคาก็จะของเขาก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเร็วจะช้าจะเยอะจะน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ขยับขึ้นแน่นอนนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็ฝากเลยครับสำหรับที่ดิน พื้นสวยๆอีกแปลงหนึ่งซึ่งหน้ากว้าง17 เมตรนี้ก็ เหลือเฟือครับนะจะทำอะไรก็ได้เยอะแล้วก็ยาวลึกลงมาถึง50 เมตรเลยทีเดียว นะครับโอเคเลยแหละแปลงนี้นะครับแนะนำครับผม นะ ก็ ก็ฝากด้วยครับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันนะครับณที่ดินเลย ท่านใดที่เดินทางมาไกลๆนะครับ มาไม่ถูกก็ปักหมุดมาที่ปั๊มปตท ตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองก็ได้ครับคุณผู้ชมครับนะ ปั๊มน้ำมันหรือชื่อปั๊มน้ำมันประเสริฐศิลป์เมื่อกี้ที่เราวิ่งผ่านกันมา หรือหน้าโรงพยาบาลเทพรัตน์ก็ได้นะเดี๋ยวปอนพามาชมนะครับ ขับรถมาดูด้วยกันนะครับ เอาละครับผมคุณผู้ชม นะครับ แปลงนี้ก็ ขอให้จบไวๆนะครับ ขอให้จบไวๆขอให้มีเนื้อคู่เร็วๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ มีอสังหาจะฝากขายนะครับ รับทุกชนิดเลยเดี๋ยวปอนช่วยดูแลนะครับ ฝากขายให้นะครับ ทำคลิปวิดีโออย่างนี้ให้เนาะแนะนำนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากบอกต่อด้วยครับ ว่าช่องปอนอยู่ในโซนนี้แหละ นะครับอำเภอเมืองโคราชแล้วก็โซนเขาใหญ่นี่ขายดีนะครับ ลูกค้าออเดอร์มาเยอะเลย นะครับปอนก็ต้องคัดของนิดนึงนะครับนำเสนอของที่ไม่แพงนะครับ ราคาจับต้องได้แล้วจบก็ได้จริง ๆ นะครับผม เอาละครับ แล้วพบกันครับคุณผู้ชม นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ วิดีโอนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ